ตอนนี้เราถึงสถานี อ่าขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพแล้วครับ หรือหมอชิตสองนะครับจตุจักร ทางไปงานครับเขาก็จอดรถไว้ไม่ได้หมอชิตครับ จอดรถไว้ในหมอชิต นะครับ นี่คือทางเข้างานนะครับ ติดถนนใหญ่ครับผม เห็นเวทีหรือยัง นี่เวทียังไม่เสร็จเลย ตรงนี้โล่งมาก เขาไม่ให้รถจอด สวยมาก แต่เขาสิเขาตรงไหนล่ะเขาสิเขาใดปะล่ะ นี่ทางเขาเขา นี่คือ ทางเข้าหลังเวทีนะครับ แต่ว่ารู้สึกเปลี่ยนไป รู้สึกตรงนี้เปลี่ยนไปกว้างขึ้นตรงนี้ หน้าเวทีครับ นี่คือด้านหน้าเวที ครับพื้นที่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ กำลัง ซ้อมเวที มีทางเขาครับค่อนข้างแคบ แคบนิดนึงแคบแคบมากเลยแหละ เราไปดูก่อนตรงนี้ใครอยู่ อ๋อนี่มองอยู่มองเข้าแดนเซอร์นี่ของน้ำ อ๋อก็จะนอนแบบนี้ ที่นอน เอาคือมีห้องให้อยู่ดีแท้
ฉ่ำอ่ะ
ฮะ
เขาเปิดให้นอนเลย
เอาจริงเหรอ
จริงพวกหนูก็นอนในนี้
แสดงว่าเขาเวรคืนแล้วตรงนี้นะนี่
ใช่
เออคือดีแท้
เพราะว่าเขาให้เขามานอนในลูกเขา
เหรอ ไฟฟ้าก็ให้ใส่อย่างดีเลย เออเออเออ
ว่าให้ต่อ
ห้องส่วนตัวอันนี้ก็คือใช้แต่งหน้าอะไรในนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ ใครจะอยู่ก็อยู่ได้
อ๋อคือดีแท้ อืมดีดีดีมากเลย
พ่อแม่ก็ชอบ
โอ้ทางกลางเต็นท์ตรงนี้ คือพื้นที่มันแคบนะครับ คือพื้นที่มันแคบเนาะ มันก็เลยต้องแบบว่า กระจายกันอยู่ อ่อนมาทางหลังเลย เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างหลัง โอ้ยคือจืนแถวบางนี้พ่อ เอาเจ็บพวงคือได้เบาะนั่งดีแท้
ว่ารถทั่วก็จะถอดออก
บ่ โอ้ยท้อง
มาใส่ออกไป
อาแต่ชลบุรีผล
ตา
นอนอยู่แมนออกมาวางบ่ายสองบ่ายสาม พอถ้าออกซากว่านี่บ่ได้เป็นอัมพาต รถติด นะครับ จะดู กับหลังเวทีก็จะแฉะครับ แฉะนะครับคุณผู้ชมหลังเวทีแฉะแฉะมาก เดี๋ยวว่าเป็นตะยูจากเน็ต แต่ก็ต้องอยู่ ต้องยางระวังนะครับ ก็จะแคบแคบมากเลยแหละ หลังเวทีแคบมาก ก็เต้นเขาอยู่ไสวะ เดี๋ยวยังหาเต้นออกก่อน พอแล้วทางผิดกับทายเชี่ยวสองยังไง สวัสดีจ้า เอาสนใจแน่สวัสดีจ้า
ทายอยู่นี่แม่
ไทย
บรรยากาศใสแหม
ลูกลกสาวสวยไหม
ฉันเห็นแล้วผมชื่อมันมัน
ไหน
กระเป๋า ตั้งแบบได้ก็ได้ เห็นแล้ว
โอ้ย
ไอ้อย่างมันเป็นไหนคือหาโหย
คนได้รับคนนอนนี่แหละ
เป็นประสวน
คือนอน
นอนเหมือนสองชั่วโมง
จะไปดีนอนใส่ไปหา
จะไปเฮี้ยนก่อนลองเป่ากันคือจืดแท้ นี่ข่อยติบนออกใส่เนาะบัดนี้ ท้องแหล่สาว
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแฟนคลับ
อาบน้ำไป
อาบราคาอาบแต่บ่ายสามค่ะ
รอ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นงานไฟใหม่
ไปใหม่
แมน
หดน้ำไป
เพราะท่านเนี่ยโฮสตอนนี้
หดในเรื่องมันสิใหม่
เพิ่นกลางเวทีเสร็จแล้วก็สิเอาน้ำมันมาเผาเพราะว่ามันเป็นงานไฟใหม่
นิ
ระวังมือนะไปอีก
นิสัยเสือ
ตายห่าไม่ใส่หัว
พระสูบ้านก็คืออยู่ในหลืบแค่ บ้านเขาอยู่ในหลืบเลยเอาของไว้ก่อนเราไปถ่ายคลิปต่อ ไม่ได้ของยังไม่มาไม่ครบเลย ก็เดินกลับไปเอาใหม่ ไปก่อนไปก่อนมันสิเคียงเขา สุดแล้วไปยาย
ฮะ
สุดแล้วไป
บ่ กำลังสิแล่นเม็ดใหญ่
จัก จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใจเย็นๆ ห้าสิบเฮ้ยมาหาสิบแหม
เป็นตาได้ใส่บ่มื้อนี้
ว่าเอาจอ เฝ้า เอามากินน้ำดู
อะไร
จักแล้ว
อ่างเรื่องซิวบ่
ไม่เห็นไปหันไปหนีอยู่มากินน้ำดู
ไปอ่างเรื่องซิวเหมือนซ้อเบิดพันหนึ่ง
มันมัดยังกะซาม
กินจนฉี่แตก
มันเริ่มมูเริ่มพวกกันได้กินนี่
หรืออย่างมันไปน้ำกันสามคนสี่คนเนาะ
โคตรดาอยู่
โคตรได้เลย
มือนี่เริ่มปลุกลุกแล้ว
มื้ออื่นสิไปมื้ออื่นสิพาไปอัน อันภูเบลล่า
พาไปเลยนี่
<laughs> พาผู้ชายนี่ผู้ชาย ผู้ชาย ห้องน้ำกันดอก ใส่เวทีจ้า โอ้ยเขาแฉะเขายุ่งอะไรนี่ นางมาสอดปีกแล้ว เอาครัวเมนูอยู่ใช่ปะ แซ่บครับอย่าวินหัวเด้อข่อยอยากถือเอาสิล่ะ มันนี่ครัวเมนูอยู่ใส่นอ ไปมันนี่ครัวอยู่พี่ เอาแม่ครัวคือมารีอยู่ไกลแท้มันนี่
มันได้มองนี่ลูกมันย้อนไข่แตกมองนี่
ไว้บางนี่ละดีแล้ว อย่าไปแหย่กันอยู่ทางไหนแหละอึดอัด
มันไปไม่ได้ดอก
หัวหน้าเฮล กินข้าวไป <laughs> คือสิบ่มีอารมณ์
เนี่ยจมให้
ก็เพอย่างนี้
นี่แม่เฮ็ดผ่านี่แม่
ใช่
สิพ่อสิบเทียแล้วว่าเดียว
<laughs> พอมันอยู่มันหอดเที่ยงคืนนึงดอก
ก็ยังว่าอันสิไปเฮ็ดหยังหมากไม่เดี๋ยวก็เลิกแล้ว
อืม เพราะเป็นจะเอาให้แม่อยู่ทางไหน
หัวตก
ว่าตกว่าตกบ่ว่าตกวันนี้อากาศดีปลอดฝน รถผู้ใหญ่บ้านฮอดแล้ว โอเคครับพี่น้องนี่คืออ่า เบื้องหลังการทำงานนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในช่วงเย็นนะครับ ไปครับบ๊ายบายครับนี่คือทำงานนะฮะ